แม่แปงโทรมา อยู่ไส
ฮัลโหล
อยู่ไสแล้ว
เอากำลังกำลังสิไปบิ๊กซี
แปงอันสร้างกรุงอันสร้างขนมโดนัทร้อยบาทก่อ
แบบอันแซ่บๆนะแป้งนุ่มๆน่ะ
อย่ามาเว้าอยู่นี้เข้าปิดหานะตูอ้วนเนาะว่าสิเวเราเราเราก็ว่าสิเอาอันให้แซลมอนนั่นแหละไปตอนแซลมอนเขาปิด
มันมัก
อือหา
โอ้เออหาเออสนะไม่
อันเอาเอาอยู่บิ๊กซีเอาบอก
บ่บ่มักมันแพงว่าซั่น มื้อนี้สาวกิ๊กจะมาทอดลูกอ๋อต้มเอาเนาะต้มลูกซีนกับอัน เอาตำมักแตงนี่เลยป้อมนัดตามเคย
ตำแต่
สาวกุ้งป้อมมักนัด สาวกิ๊กสิป้อมมักแตง สาวกิ๊กสิป้อมมักแตงก่อน เอ่อติ๊กตอกติ๊กตอกมาแต่งใส่มาแต่ง
เดี๋ยว อยู่ทางนั้น
ว่าสิตำหอจ้องหน่วยคนบ่หมดบ่
แล้วแต่ เอามาซ้ำเอาไว้ไว้กินกันนั่นเด้
บ่ แม่
กิ๊กแก้นมันบ่เอากิ๊กเอาแต่เนื้อมันเอาสองหน่วยนั่นแหละ
อันตำมักแต่งช่องหน่วยคุณบ่
อันแตกว่าบ่
แต่งเนี้ย
แม่ใช่
ถ้าแม่ก็ว่าจะสิกินหมดหรือบ่หั่นน่ะเพราะว่าเฮา
เออตามตามช่องหน่วยเขาเนาะ
ตำช่องหน่วย <laughs> ฮ่าสดกินว่าซั่นเด้ สาวกิ๊กสิตำแตงสาวกิ๊กตำมักแตงแซ่บเด้อสิบอกให้ ตำมะฮุ่งแฮ่
อุ้ย เผ็ดเลยเด้อ
ตำมะฮุ่งแฮ่บ่ปานใดแต่ว่าตำมักแตงนี่บอกเลยว่าสาวกิ๊กเฮ็ดแซ่บ ผู้ใด <laughs> ยองตัวเองว่าซั่นเด้ยองตัวเองว่าซั่นเด้ เออ
กิ๊กต้มแก๊สบ่หรือต้มมันไผ่
ต้มไฟเอาประหยัดแก๊สเด้ สาวกิ๊กประหยัดแก๊สช่วงนี้นะ ปอกมักแต่งกันทุกคนสาวกิ๊กแค่ใส่มีธรรมดาปอกแค่ ยากนะ บ่ลืม ให้ ทอลูกซีนต้มลูกซีนให้ปล่อยเป็นหน้าที่สาวกุ้งอ๋อสาวกุ้งปอกมันแล้วแล้วนะ เฮียทุกคน
ใส่ตู้เย็นไว้ก่อนเนาะ
ว้ายใส่ตู้เย็นไว้ก่อนอื้อน่าแซ่บเนาะอันนี้เนาะเอาใส่ตู้เย็นไว้ก่อนวันนั้นจึงกิน กินข้าวแล้วแล้วก็โดมบางนั้น สาวกุ้งเพิ่นลดหุ่นระยะหนึงเนาะเรา สาวลดแล้วว่าซั่น ว่าอันลูกซีนหั่นน่ะโลนึงว่าสิกินคาบเดียวเบิดบ่ซั่นว่าไหวว่าซั่น
เอออีแม่เอาให้นี่อีแม่เอาให้อีแม่เอาให้ อีแม่เอาให้อีแม่เอาให้
โอ้ยหายกินบางนัดแล้วพุ่นน่ะ
นี่นี่นี่แม่เอาให้แม่เอาให้เลย
สองหน่วยพุ่นน่ะ
เออใหญ่ๆ
เฮาก็ฮู้อยู่เนาะอันว่าเอาให้น้อยแล้วผู้ใหญ่หั้นเรามักเว้าแต่ให้น้อยๆให้หลายๆเด้อให้มอนหลายๆเด้อ <laughs> สาวกิ่งบ่ได้ทำสวยทำหยังอยู่เนี่ยแต่ว่า อ่า ถูแขวเนาะแล้วก็เฮ็ดเวียกแล้วไปส่งเครื่องอิหยังแล้ว กินข้าวเช้าของสาวกิ๊กอ่าข้าวเช้าของสาวกิ๊ก ถ้าว่ามื้อใดเฮ็ดเวียกอิหยังก็สิไปคันบ่ได้ไปสวนหั้นน่ะเนาะแบบบ่ได้ไปสวนหมดมื้อหั้นน่ะจะกินประมาณสิบเอ็ด สิบสองโมงสำหรับข้าวเช้าสาวกิ๊กเนาะ อันนี้ไว้นี้เนาะสาวกิ๊กสิไป เบิ่งเอาอันนี้ไปล้างจากบึดก่อน คือว่าสิเปลืองถ้วยเปลืองบ่วงให้ซั่นนะสาวกิ๊กว่าเนี่ย
คิดสร้างจุ่ม
ซ้ำนะ
มาล้างลูกซีนนี่นะ
อันดูเคาน์เตอร์ตีเขาอยู่เด้อันนี้เด้อันนั้นง่อมนี่ก็แม่น อันสาวกิ๊กมักตอนใหญ่ๆก็ ตำมักแตงนี่นะ ตอนน้อยๆสาวกิ๊กแบบนั้นได้สดได้หยังหั้นน่ะ กันซอยตอนน้อยแล้วสาวกิ๊ก บ่นั่นปานใด <laughs> แซลมอนหาหยังกินน่ะ อย่ากินบักนั้น ให้บ่ให้ ลูกมอนกิน เออสู้ๆดู
เนี่ยจะสื่อเนี่ยนี่
แซ่บๆเลย
เขา
แซ่บๆเลย
ตูหุ้งกินน้ำเลยเด้อ เออเด็ดเด็ดเด็ดตูมาเขาชิหุ้งให้เด็มองเขาอยู่นี่เด็ดใบลางอยู่
ยั่ว
เฮ้ยผมไว้
เขากินน้ำแดงเขาหุ้ง
เอากินแหม่นี่
จะหุ้งอีกที
บอกอยากกินเขา
เออบอกค่อยกันกินโลกินโลเขาก็ได้ว่าจะหุ้งเขากินล้างหม้อให้เจ้าสุดเลยบ่หุ้งเขากันแล้ว ตอนนี้กินไหนเดียวเน้นตอน
ยั่วๆเจ้ากรุงลดหุ่นมาได้แล้วสนุนบุกบุกตอนเต็มที่
ได้ระยะนึง
โอ้มักแต่งกับอ่อนๆมันบ่กินบ่
มันน่าจะซื้อมักแตงกัน
อืมอ่อนๆ เมี่ยงแม่
กินเหล้ายังบ่มาน้ำมาแว่เนาะ
ปกติของเรา
เห็นสั่งนุ้นไว้ล่ะคนที่กินน้ำก็ยากยาก
ตูอันนี้ปลาโจ๊กนะตู
อืม อ้าวแม่บักวิเอาให้ไหว
อืม
อืม
มันน่าตู่เขาได้หมดกันก็ยังบุก
บ่ได้พูด
เอานะอ่านะโอ้ย
ไปกินน้ำตู้ไป
อีมันสิกินน้ำเพราะว่าบ่
แม่ หือ กินมักแตง น้ำจากมือ
กินมักนาด
เออ
มีตูกับบ่ฮู้หยังเนาะ
แค่บุญน่ะ
ยั่วๆ หมดบ่น้อตำแตง คือว่าหลายเนาะ
ไอเล็กเป็นไอไอวิน เป็นไอไอเล็กเป็นไอไอวิน
บ่ได้ติไฟมันตัดแล้วนะ
โอ้เขาเสียมันยังได้อยู่
บ่อืม ตามใจเนาะ
อีกหนึ่งเข้านี้บ่
อืมนึ่งแก๊ส ไฟสิฮ้องโอยตำบักแตงสาวกิ๊กเลย หยัง
เอออันนี้
อัน บึดเดียวหมอนะคันด่วนๆสิใส่จวดไปเลขสามโลด อือหือยั่วๆจ้า เลิศเลอสแมนแตนเด้อพี่น้องเด้อ นี่ อืม หวานคักพี่น้องเอ้ย ถ้ากินสิมาตำ สู้กินอยู่นี่เด้อเดี๋ยว
กิ๊กไปบุญบังไฟเมืองเฟืองไป
<laughs> คนตั้งไปเหรอ
ดู จำกัดแก๊สปะนั้นบ่
อ่ะทุกคนมาเริ่มตำกันเลยสักกิ๊กเอาอันมะเผ็ดใส่นี่แล้ว เดี๋ยวตำดูเอา อืมมา แล้วก็ ผงนัวเด้อทุกคนเด้อ อันเมื่อวานนี้ไปซื้อเครื่องอยู่บ้านเช่าแปลงแล้วอันแม่ปลาอันนั้นบ้าน เสียฟินได้แป้งว่าสัตว์เอา แป้งนัวอันบอกเขาก็คือได้แต่แป้งนัวเนาะ
คาดบ่ได้
คาดบ่ได้เนาะ เล็กน้อยเล็กน้อย เล็กน้อยเล็กน้อย
กินมักแตงบ่ฮะปอกกินเนาะ กินกับอันนี้เนาะ
บ่ ล้างดีๆได้แล้วมันมีขี้ดินพร้อมไหน
บ่บ่ฮะบ่บ่ฮะสิกลับอยู่บ่
เออค่อยเฮบกลับตีมันมีแต่มักแต้งแล้วอะ
เออบ่กลับเขาก็บ่กลับเออเอาขอไม้บานปอกให้กลับ
อืม ตามอีกก่อน อย่าน้ำเห็ดมันโฟงไส้เด้ทุกคน
คันอันลูกชิ้นน้อยให้สิปอกอยู่นี่ลูกชิ้นหลายแล้ว
ได้ใส่พลังตัวนี้ เมื่อกี้เข็ดหยัง
จำจำมัด
แต่มักเข็ด
ไก่มันมาเผ็ดโถงใส่ตา
โอ้ฟงให้ตาได้บ่ได้ได้ยิงก่อนประตูนี้มือได้ อย่าปากไป
มาก็ไก่ไปได้แม่ลูกชิ้นให้ไป
ยั่วยั่ว บิสมักนาวใส่ นี่ โซ่ดิเนาะ
อยู่เจ้า
โฆษณา
พ่อกินเออล่ามก็ได้บ่
โอ้อุ่นไหม โอ้ฮัลโหลแม่แม่แปงโทรมา อยู่ซ้ายอยู่ใส่แล้ว
ฮัลโหล เอากำลังกำลังสิไปบิ๊กซี
แปงอันซากกุงอันสร้างขนมโดนัทร้อยบาทก่อ
แบบอันแซ่บๆนะแป้งนุ่มๆน่ะ
อย่ามาเว้าอยู่นี้เข้าปิดหานะตูอ้วนเนาะว่าสิเวเราเราเราก็ว่าสิเอาอันให้แซลมอนนั่นแหละไปตอนแซลมอนเขาปิด
มันมัก
อือหา
โอ้เออหา เออสนะไม่
อันเอาเอาอยู่บิ๊กซีเอาบอก
บ่บ่มักมันแพงว่าสั่น
อ่าเออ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 เอา
โอเค
ค่อยก็ยักได้อืมบ่มีปิด
อืม โอเคโอเคบ๊ายบายแม่แปงมอน
ลุงอ้วนนะโหแซลมอนหยัง
โป๊กแล้วบอก
อย่าฟ้าวมามา
อัน
ก็จะอะไรนะ
เพิ่นอันซาแปงไปเมืองเลยในมื้อนี้เนี่ยทุกคนเมืองเลยประเทศไทยเนี่ยมันเหมาะกับอันบาทเซากิ๊กเด้ข้ามฟากไปเนี่ยแต่สร้างซื้อพากันสร้างซื้อโดนัทแบบไฟแดงเขาเจ้าค่ายหั่นนะแซ่บแซ่บ
อยู่บิ๊กซีมันแพง
มันมี <laughs> อีหลีเนี่ยนะคันอยู่ห้างเนี่ยมันก็สิมันก็สิราคาอัพขึ้นไปแต่ว่า โดนัทไฟแดงมันก็บ่ธรรมดาเด้มันแซ่บ
อีกอีกอันนี้อุ่นใช่ไหมเจ้าบ่ได้ที
อันคือบ่อุ่นใส่ไมโครเวฟเอา
จัดจานแก้ว
อือหือ
เจ้า
ฮะ
กูไม่กิ๊กกู
โดย
กูมันกิ๊ก
โดย
ตัวขนาด
ด้วยหาไหน
น้ำป้านี่กะลางแก้วแล้วสิซาแปงมาสิเดไปออกบ้านซาแปงใหม่
ซับกุ้งให้ซื้อเป็นโลก่อน
โอ้ชอบกินซื้อเป็นโลกินบุบด อือหือ อือหือ มันน่าแซ่บจุเจ้า เอาซากิกจะอันนี้ลงไปเลยเหรอเด้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮีย บ่เป็นหยังเลย ฮะ ให้จูละเอามาก่อน มีออยก่อน อื้อหือ ชีวิตบานๆเด้อสาวกิ๊กนะ โอ๊ย
ไปข้างนะจากเด้
อืม เอากินไหม สาวกิ๊กสิได้ ยืน ยืนตามเอา
ไปให้
อื้อหือ หมดแล้ว ให้ไปกูป้องให้ไหมเด้อ ดีทุกคน หยวกหยวกก็สิประมาณนี้นะ ตำแตงสาวกิ๊ก เลือดเลือดแม่นแตน
แม่คุณว่าคุณว่าแก
เดี๋ยวแม่ปอกให้
เบิ้ง เบิ้งสาวกิ๊กซีมก่อนเด้อ
หมา
เออบ่แล้วอยู่
อือหือ อือหือ แซ่บ แซ่บอยู่แต่ปะ จ้า เติมก่อน เลิศ
เรายิ้มเจ้าบ่ได้ยังบ่อัปเดตมาข้ามเด้
มันสิฟงฮึกตาเอาไก่นี่นี่เอาไก่มันสิฟงฮึกตา เอากินปักแตงตัวเองไป นะแม่กุ้งกับนั่นลูกซีเลวนะ แม่กุ้งมาดับมันปิดไมโครเวฟเด้อ อื้อหือ
ลูกซีนเสริมได้เด้อ
แซ่บสักกี่สิมก่อน
กี่ห้องมือเด้ ว้าวใส่ห้องมือ
กินจืดก็ชอบกินอ่ะ
วง
หืม
วง วงเฮ้ย วงไม่กี่ขวบ อันนี้ว่าไม่ว่วงบ่
บอ
มีว่วงคือกลางบ่ มาเจเขา
ล่วงนะล่วงนะล่วงนะมากินข้าวว่าซันเดย์โซ่ดูประตูนี้มือผู้น้อยน่ะเบิ่งดูใส่มือน่ะเอามือเบิ่งดู นี่ประตูนี้มืออย่าดื้อเด้อบัดนี้เด้อ
เอาแก
ดูไหม หยิบเอาหยิบเอา
มา
หยิบเอา ก้มลง อื้อหือ เลิศ
หน่อยลูกซีนบอก
เนี่ยเลิศแห้งเลยพี่น้อง
เห็ดบ่
พี่น้องบ้านเมืองเลวแล้วเนี่ย เอาไปขึ้นโต๊ะเลย
ไปไปกันห้องไปแล้วไปไปเลย
กินโต๊ะโต๊ะนี้บอก เอา
มากินข้าว
เดี๋ยวจะมีอันตำแตงจะมีอ่อนล่ามไก่เจียวลูกซีนแล้วก็จะมีลูกซีนเนาะ อาหารมื้อนี้ว่าซั่นซะมาเบิ่งไว้ นี่ ก็จะเป็น
เอาตังสองอันมาหัน
อืมก็จะเป็นประมาณนี้
ตั้งต้องอันก็อีมอนให้นั่งโถ
อันนี้เป็นเส้ากุ้งอันนี้เป็นนั้น
นั่งคุณบอก
ต้องให้คอย
แซลมอนอันนี้เป็นจิมมี่
มาแต่สวน
อันนี้เป็นแซลกิก
โอ้ย
ก็คือขนม
แซลกิกคนงามเลย
อีนายนั่งเอาเอาตักให้ลูกเลยลูกชิ้น